สวัสดีครับพบกับผมยุคลขยี้ข่าวมีเรื่องใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับหลังจากที่มีผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้ที่จังหวัดสกลนครว่ามีประธานมูลนิธิชื่อดังเป็นผู้หญิงนะครับไปหลอกลวงเขาว่าสามารถทำการซื้อขายวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีสนนราคาเกือบเกือบ สองแสน บาทนะครับตกลงจ่ายเงินกันแล้วแต่ไม่ได้ปริญญาตรีตามที่กล่าวอ้างนอกเหนือจากนั้นยังมีการกล่าวหาว่าประธานมูลนิธิคนนี้สามารถฝากฝังตำแหน่งคณะทำงานของรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้เลยทีเดียวนะครับเห็นบอกว่าอาจจะต้องใช้เงินสักประมาณ หกหมื่น บาท สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้สังคมตั้งคำถามเลยครับว่าประธานมูลนิธิหญิงคนนั้นคือใครคือตอนนี้มีหลายคนมาให้ข้อมูลกันในลักษณะของการผสมโรงบ้างก็ตั้งคำถามว่านะครับว่างานนี้จะเป็นการดิสเครดิตหรือไม่เพราะแม้กระทั่งทนายธรรมราชก็กล่าวอ้างนะครับว่าไปได้รับข้อมูลจากผู้เสียหายเช่นเดียวกันแล้วก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งอันนี้น่าคิดเป็นอย่างมากเขาบอกว่างานนี้เข้าทางธรรมราชชัดเจนเอ้าแล้วทำไมถึงต้องไปเข้าทางธรรมราชแบบนั้นเดี๋ยววันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเรามาอัปเดตข้อมูลล่าสุดกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่าผู้เสียหายเหมือนกับว่าเขาไปร้องเรียนเนี่ยผ่านหลายแห่งนะครับไม่ใช่หน่วยงานนะครับพยายามไปร้องเรียนกับบุคคลที่มีชื่อเสียงต่างๆมันก็เลยอดตั้งคำถามไม่ได้ว่าจะเป็นแผนการดิสเครดิตหรือไม่เพราะขนาดอาจารย์ออสนะครับรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็ได้รับการร้องเรียนเข้ามาโดยพูดถึงเนื้อหาในใบแจ้งความ หญิงสาวคนหนึ่งไปร้องเรียนกับมูลนิธิชื่อดังนี่แหละครับตอนแรกนะขอให้ช่วยเหลือด้านคดีที่ถูกสามีทำร้ายและก็ฮุบสมบัติ จึงปรึกษาว่าฉันอยากมีตัวตนให้เขารู้สึกเกรงขามปรึกษาประธานมูลนิธิเขายื่นข้อเสนอว่าสามารถซื้อวุฒิการศึกษาแล้วก็ไปยื่นสมัครหรือว่าซื้อตำแหน่งที่รัฐสภาเธอก็เลยหลงเชื่อแล้วหลังจากนั้นนะครับเธอก็โอนเงินเข้าไปสุดท้ายไม่ได้ตำแหน่งไม่ได้ทั้งวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีอ้างว่าโดนหลอกลวงให้เสียทรัพย์นอกจากนั้นอาจารย์ออสยังมีการแฉแชทนะครับ ว่านอกเหนือจากวุฒิการศึกษาปริญญาตรีแล้วยังมีบัตรพิเศษ ทั้งเป็นกรรมาธิการของสภาหรือจะเป็นคณะทำงานของรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจ่ายเงินมาอีก หกหมื่น บาทเห็นไหมฮะคือมีแชทหลักฐานชัดเจนแล้วก็มีใบแจ้งความเพราะฉะนั้นอาจารย์ออสจึงออกมาเรียกร้องให้มหาวิทยาลัยพิษณุโลกและก็อธิการบดีออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยเพราะถูกพาดพิง คุณผู้ชมดูก่อนนะฮะคือมันเหมือนกับว่าเธอพยายามร้องไปหลายที่ พอเธอพยายามร้องไปปุ๊บนักข่าวก็โทรไปสัมภาษณ์เลยสิครับเอ๊ะคุณเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงออกมาแฉข้อมูลขนาดนี้ในห้วงเวลาแบบนี้ หญิงสาวคนดังกล่าวขออนุญาตใช้นามสมมุติปิดบังใบหน้าชื่อว่านางสาวเอ ให้ข้อมูลกับนักข่าวผ่านทางโทรศัพท์มือถือยืนยันว่าไปแจ้งความแล้วตอนนี้เธอไม่อยากได้เงินหรือว่าอะไรกลับมาแต่สิ่งที่เรามองก็คืออย่าไปทำอะไรกับใครแบบนี้เพราะมันเป็นผลกระทบในวงกว้าง นักข่าวถามตรงๆเลยออกมาทรงนี้เนี่ยดิสเครดิตหญิงสาวคู่กรณีหรือไม่ผู้เสียหายบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะดิสเครดิตกลับกันกับรู้สึกเห็นใจที่เขาทำแบบนี้รู้หรือไม่ผลกระทบที่จะตามมาอีกเยอะมากหากตัวเองไม่ลุกขึ้นมาพูดก็จะมีเหยื่อรายอื่นๆเกิดขึ้นครับ
โอ้สาบานให้ตายเลยค่ะไม่ไม่ได้มีความตั้งใจหรือว่ามีเจตจำนงที่จะไปไป discredit ของเขาเลยค่ะไม่ไม่ได้มีคิดอย่างนั้นเลยไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยในทางตรงกันข้ามเราเรากลับเรากลับเห็นใจเขาด้วยนะคะที่ที่เขาทำแบบนี้ทำไมต้องทำแบบนี้ไม่รู้หรอว่าผลกระทบมันจะตามมาอีกอีกเยอะ
ช่วยในเรื่องนี้ถูกไหมคะ
มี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 คนยื่นมือเข้าเข้ามาช่วยมีเบื้องต้นมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเราค่ะเราเป็นคนที่ถูกกระทำจริงๆเราเสียหายจริงๆเราไม่อยากจะแบบนี้เสือป่าจระเข้แล้ว
ค่ะ
เราอยากให้ความยุติธรรมที่เราต่อสู้ดิ้นรนในทุกๆเรื่องเนี่ยค่ะให้มันให้มันขาวสะอาดที่สุดในทุกๆเรื่องที่เราเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นคดีของของตัวเราเองที่กับอดีตสามีเอ่ยแล้วก็เรื่องนี้เช่นกันค่ะไม่ไม่ต้องการ discredit ใครแล้วก็ไม่ได้ต้องการเงินใครเลยไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นตอนนี้
คุณผู้ชมครับในเบื้องต้นเรื่องนี้ต้องตั้งคำถามอย่างน้อยสามข้อหลักคือหนึ่งประธานมูลนิธิหญิงชื่อดังคนนี้เธอเป็นใคร สองเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหม แล้วสามมันใช่การดิสเครดิตหรือไม่ทีมข่าวเนชั่นไปตรวจสอบคุณผู้ชมตามมาครับมาตามมามาดูเรื่องของเงินกันก่อนว่าลักษณะของการเจรจาต่อรองจ่ายเงินซื้อวุฒิการศึกษาแล้วก็ตำแหน่งในทำเนียบแล้วก็ตำแหน่งในอาคารรัฐสภาเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้าง เราพบนะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเดือนตุลาคมปีที่แล้ว มูลนิธิหญิงเสนอกับทางผู้เสียหายว่าอยากเข้าไปมีตำแหน่งในสภาแต่ผู้เสียหายบอกว่าไอ้ตนเองหนูจบป หก จากนั้นประธานมูลนิธิหญิงคนนี้ก็เสนอว่ามีทางออกไงเราก็ไปซื้อวุฒิการศึกษามาก่อนทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเงินไปทั้งหมดสามยอดยี่สิบห้าธันวาคมปีที่แล้ว ห้าหมื่น ยี่สิบหก มกราคมปีนี้ ห้าหมื่น และ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปีนี้อีก เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาททั้งสามยอดรวมเป็นเงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทโดยเป็นการโอนผ่านไปยังบุคคลท่านหนึ่งที่ได้ยินจากเขาอ้างว่าเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนอกจากนั้นเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนปีที่แล้วได้โอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเข้าบัญชีของมูลนิธิหญิงคนนี้ซึ่งอ้างว่าเป็นค่าสมัครรวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นประมาณ สองแสนหนึ่งพัน บาทต่อมาผู้เสียหายทราบนะครับว่าค่าใช้จ่ายจริงๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยมองว่าเป็นขบวนการหักหัวคิวพอทวงถามวุฒิการศึกษาตำแหน่งในสภาก็ถูกบ่ายเบี่ยงสุดท้ายก็เลยตัดสินใจมาแจ้งความดำเนินคดีในครั้งนี้ คือคนก็พยายามโฟกัสไปที่การตรวจสอบข้อเท็จจริงแต่จู่ๆคนนี้โผล่ขึ้นมาไอ้ผมก็ยังตกใจเลยนะครับปัจจุบันแกดังมากทนายธรรมราชเป็นทนายความของเด็กเชื่อมจิตวันนี้ก็เห็นบอกว่าไปไต่สวนที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีจู่ๆก็พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาโดยบอกว่ามีผู้เสียหายถึงขั้นมาติดต่อที่ออฟฟิศเพื่อร้องเรียนเรื่องนี้แหละครับในการซื้อวุฒิปริญญาบัตรแล้วก็ซื้อขายตำแหน่ง สองแสน บาทมีหลักฐานหมดทั้งคลิปสลิปการโอนเงินแชทการพูดคุยมีหมดทุกอย่างยืนยันว่าที่ออกมาพูดเรื่องนี้ไม่ได้เป็นการแก้เกี้ยวคดีเชื่อมจิตนะเพราะตอนนี้มีคนมาร้องเรียนสังคมต้องการรับรู้และแกก็พูดคำนี้ออกมาบอกว่างานนี้จะบอกว่าเข้าทางธรรมราชเลยก็ได้หลังจากนี้ต้องขอไปพูดคุยรายละเอียดกับผู้เสียหายกันอีกครั้งพอจู่ๆทนายธรรมราชเข้ามาผสมโรงคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับว่างานนี้มันมีนอกมีในหรือเปล่าหนึ่งในนั้นก็คือนายแม่ปุ๊กกี้เป็นหนึ่งพึ่งได้เธอก็ถือว่าเป็นคนดังในโลกโซเชียลมีเดียนะครับบอกว่าทนายธรรมราชอย่าเอานายแม่ไปเอี่ยวนะเดี๋ยวโดนนะกูเกลียดมึงไม่ได้เป็นมิตรอย่าแม้แต่จะคิดจะไปหาถึงบ้านอย่าปีนเกลียวกับกูสวยโหดนะอีซอขยี้ข่าวสามโอ้โหคนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นนักตรวจสอบในโลกโซเชียลมีเดียพูดน่าสนใจนะบอกว่าการเสนอขายวุฒิการศึกษาหรือการซื้อวุฒิการศึกษาคือเรื่องที่ผิดและไม่สมควรทำผิดทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายก่อนที่จะตามหาว่าใครนะครับแต่ถ้ามีการเสนอซื้อแล้วก็ขายจริงๆโอ้น่าเป็นห่วงนะครับกระบวนการศึกษาของประเทศไทยเท่านั้นยังไม่พอคุณอีซอยังบอกนะครับว่าถ้าเรื่องนี้มีหลักฐานว่าคนผู้นั้นทำผิดจริงซอไม่เข้าข้างอย่างแน่นอนเนื่องจากซอมีหลักฐานของทั้งสองฝั่งถ้าผิดก็ต้องว่าไปตามนั้นแต่ไม่เข้าใจว่าธรรมราชจะมาเสือกอะไร <laughs> คุณผู้ชมครับแล้วจะมาเกี่ยวข้องอะไรทีนี้ผมไปตรงนี้นิดนึงอย่างที่ผมบอกกับคุณผู้ชมว่ามีการพูดถึงการเสนอซื้อขายตำแหน่งคณะทำงานของรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีมันมีจริงหรือเปล่าเพราะในแชทที่ถูกนำเสนอออกมาพาดพิงไปถึงชื่อของรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีผู้นั้นชัดเจนนะครับชัดเจนมากๆที่กำลังว่อนก็เลยทำให้คุณสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงแบบนี้นะครับว่าการที่นำชื่อของตนไปใช้เพื่อให้มาเป็นทีมงานของรองเลขาธิการนายกของตนและต้องจ่ายเงิน หกหมื่น บาทนั้นตนไม่ทราบรายละเอียดเรื่องนี้และก็ไม่รู้จักกับบุคคลดังกล่าวจึงขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าสิ่งที่เอาไปแฉตนนั้นตนไม่ทราบเรื่องแล้วก็ไม่เป็นความจริงอันนี้รองเลขาท่านนี้ออกมายืนยันนะครับที่เอาไปอ้างอิงเอาชื่อไปเผยแพร่อะไรต่างๆนานานะครับเรื่องใหญ่ละเรื่องใหญ่ละ